นาทีชีวิตเปาเปาวลี เลือดไหลกลางดึกหวั่นแท้งลูก คู่รักเปาเปาวลีที่วันนี้ควงสามีเอิร์ธ กาญจน์ กิจเจริญมาเปิดใจครั้งแรก หลังหวิดแท้งลูกเพราะมีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ คนที่ดีใจกว่าพ่อแม่คือคุณปู่ค่ะ เห่อมากเขาเตรียมแบบเดี๋ยวหลานจะให้นอนห้องนี้จะติดแอร์ใหม่ จะกั้นห้องตรงนี้เพิ่ม แต่ก่อนจะมาวันนี้มีเลือดออก สมบัติมีคิวออกพรุ่งนี้ โทรมาบอกกลางคืนว่ามาไปไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น จริงๆไม่อยากจะให้ออก ช่วงนั้นเพิ่งจะ 8 วีคยังอยู่ในช่วงไตรมาสแรก เรารับปากไว้แล้วว่าจะมา แต่เกิดเหตุคืนนั้นพอดีเลยกำลังจะเข้านอนมีเลือดออกเป็นเลือดสดเลย ประมาณฝ่ามือหนึ่ง ไม่เหมือนในหนังนะที่ไหล พอเราเจอเลยไปบอกเอิร์ธแล้วไปหาหมอ รีบอัลตราซาวด์ภายใน เราตกใจไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ตกใจมากเพราะว่าท้องแรกและไม่มีประสบการณ์ หมอบอกว่าเป็นอะไร มันมีได้หลายสาเหตุมากทั้งฮอร์โมนไม่เพียงพอหรือเด็กเองไม่สมบูรณ์ของ หนู คุณหมอก็ใช้ยาฮอร์โมนมาเหมือนฮอร์โมนเราน่าจะไม่พอ ตอนที่คุณหมอบอกว่าน้องอาจจะไม่สมบูรณ์เรากลัวไหมว่าน้องจะไม่อยู่ ในตอนนั้นน้องอยู่ในท้องเรา 2.2 เซนเราก็แบบไม่เป็นไรขอให้น้องยังอยู่ถ้าไม่สมบูรณ์มันก็เรื่องในอนาคต ตอนนั้นภาวนาอย่างเดียวขอให้ลูกยังอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ 4 เดือนแล้ว